หามาสิให้มันหามให้ดูหน่อยโอ้ยเขาก็รู้นะอาจารย์ก็ทํางานทั้งวันทั้งคืนโอ้ยขายเปเบียร์เ,ออเขาก็คงบอกเลิกเขาก็ไม่เอาหรอกค่ะไม่มีเวลาลนะหาเวลาให้ไม่ได้นะใช่แต่อาจารย์ิ่งศักก์ก็นั่งอยู่กับบ้านทํคทาขนมขายไปออกทีวีชีวิตก็มีแค่เนี้ยเอาอะไรกับคนชราตั้งเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกโอก็ดีได้อ,อยู่บ้าน ใช่อยู่บ้านอย่างเดียวพออย่าติดเตียงนะไม่ค่ะอาจารย์หงัจจะดูแลรักษาสุขภาพเพราะมีความรู้สึกว่าเมื่อเลยเวลาอายุ60คนควรได้พักบางคนก็ไม่ได้พักเออฉันจะปรึกษาหน่อยสิอาจารย์เบียฉันคือจะอยู่ฉันก็มีเพื่อนน่ะเขาก็ยกโทรศัพท์มาเขาบอกเนี่ยจะไปสังสรรค์เลี้ยงรุ่นกันเออยิ่งไปกับพวกเขากันหน่อยสิทำไมยิ่งไม่ไปเลยชอเออฉันติดงานอะไรกันยังต้องทำงานจะงกไปถึงไหน อายุขนาดนี้ยังต้องงกไปรู้จักพักเหรอบางคนก็บอกว่าเอออยากให้เพื่อนเพื่อนต้องไปเยี่ยมอีตอนที่สายน้าเกลือกับสายออกซิเจนเหรอ <c oughs> อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกเราเราเสียใจนะตรงที่เราไม่สามารถไปสนุกกับเพื่อนได้แต่เราก็บอกไปว่าหน้าที่แล้วก็วิถีชีวิตของคนแต่ละคนอะมันไม่เหมือนกันจริงๆ <c oughs> การที่ฉันไม่ได้ไปสังสรรค์ไม่ได้ไปพบไม่ใช่ฉันไม่คิดถึงเพื่อน <c oughs> ฉันคิดถึง แล้วฉันเองฉันก็พยายามที่จะไลคุยกับคนน้นคนนี้บ้างตามอัตรากษแต่ฉันหายไปสองวันสาวันน่ะฉันทำไม่ได้เพราะรายการทีวีฉันทำสดฉันไปความรับผิดชอบของช่องจำนวนเงินเข้ามาหาศาลฉันก็มีความสุกว่าฉันและอีกอย่างหนึ่งอาจจะเบียฉันก็ไม่กล้าบอกใครเขานะฉันไปไหนก็ใครลำบากมากเพราะหนึ่งฉันนอนกลนสองฉันนอนแก้ผ้าน้ำลายยืดอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ไม่อยากเพื่อนผู ไปเห็นความทุเล็ดทุเล็ดของฉันขอโทษนะคะแล้วฉันก็นอนรวมกับคนอื่นไม่ได้ฉันจะไปเข้าซ่วมไปขี่ไปเยี่ยวกับซ่วมที่ผิดฉันก็ขี้ไม่ออกเที่ยวไม่ออกฉันเป็นคนเรื่องเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยอาจเบียร์ฉันรู้ตัวนะว่าฉันเป็นคนไม่เหมือนคนอื่นอะฉันก็เลยมีความรู้สึกฉันไม่กล้าไปไปแสดงสิ่งเหล่านี้ให้เพื่อนเห็นว่าอีนี่เรื่องเยอะอะไรอย่างเงี้ยอจเบียร์ฉันผิดไหมเนี่ยเพื่อนผูกไม่รักเลย เพื่อนไม่รักเลยเขาหาว่าฉันโงกเขาหาว่าฉันเนี่ยสะไม่สังคมอย่างนี้อย่างนั้นอ๋อเดี๋ยวนี้ดังแล้วเมึงเรียกไม่มาหรอกอย่างนั้นเฉันมีความสุขกัะฉันเสียใจอะอาจารย์เบียร์นี่เสียใจจริงหรือตอแไหนเนี่ยอุ้ยอาจารย์เบียร์นเสียใจจริงๆนะทําไมอาจารย์นี้สักถึงเสียใจท่านเสียใจตรงที่ฉันมีความสุกหนึ่งฉันทําให้เพื่อนฉันผิดหวังในการที่เขาอยากเจอฉันแล้วจะไม่ไปเขาแต่ที่สองฉัน และฉันคิดว่าเพื่อนบางคนเขาไม่เข้าใจว่าเออทาไมฉันยังต้องทํางานเขาก็ทุกคนเขาก็บอกว่าฉันรวยมากคําว่ารวยจนมันวัดตรงไหนแต่ฉันน่าเป็นคนมีหน้าที่มีความรับผิดชอบฉันคิดว่าฉันยังมีภาระเพราะถ้าเกิดฉันหยุดทํางานวันนี้ฉันก็ไม่ได้อดจริงแต่คนที่ยังไม่ประสบความสําเร็จบริวารวานเือของฉันยังมีถ้าฉันยังพอทําได้ฉันอยากช่วยเขาก่อน เพราะเขาช่วยฉันมาเยอะเขาลำบากกับงานของฉันโควิดมาเขาก็ไม่ทิ้งฉันเลยเขาก็นั่งอยู่กับฉันเงินเดือนไม่ขึ้นนะสองปีสามปีเขาก็สู้ไม่มีโบนัสเลยเขาก็สู้อะไรอย่างเงี้ยคือฉันมีความรู้สึกว่าทุกคนที่อยู่กับฉันนะตอยเขาเป็นพนักงานนะฉันก็คิดว่าเขาคือผู้มีพระคุณของฉันคือถ้าไม่มีเขาเหล่านั้นฉันก็ฉันก็ไม่สามารถพาตัวเองผ่านมาจนถึงวันนี้ได้วิกฤตมันใหญ่โตนะอาย์เบีย แต่บางคนเขาก็มีลูกมีเมียมีภาระเขาก็ทิ้งฉันก็ได้พอเขาไม่ทิ้งฉันแล้ววันนี้ฉันจะไปทิ้งเขาได้ไงฉันก็จะทําแต่ฉันก็บอกว่าฉันจะทําอีกปีสองปีนะถ้าฉันสุขภาพเริ่มไม่ค่อยจะดีฉันก็รู้นะฉันแก่ที่สุดแล้วในจอทีวีอ่ะเขาคงม่นางเขาก็คงจะเลิกจ้างเพราะฉันแก่ชรามากหูตามองสคริปก็ไม่เห็นไฟเขียวไฟแดงกูก็บอดสีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้อยู่ดีจริงไหมอาจจเบีย มีอะไรแนะนาฉันหน่อยไหมเรื่องนี้อแสดงว่าจรยิ่งสักคาดหวังให้ทุกคนต้องต้องต้องไม่เสียใจใช่ไหมไม่อยู่กับให้เขาเสียใจถ้าเขาจะเสียใจกับอนรกงาของฉันละคนทุกคนฉันคาดไม่ใช่ฉันคาดหวังฉันอยากทําให้เขาเห็นว่าฉัน่ะตอบแทนเขาในสิ่งที่เขาเค่ให้ฉันไม่ถึงเพื่อนไม่ถึงเพื่อนแสดงว่าจะยิ่งสักคาดหวังอ่าคาดหวังว่ากลัวเพื่อนจะเสียใจเมื่อเราไม่ไปกับเขา เขาเสียใจเขาไม่ก็จะพูดแบบนี้เหรอน้เห็นไหมแสดงว่าอาจารย์คาดอาจารย,ยิ่งสักคาดหวังไงคาดหวังว่าเราต้องไม่เสียใจเมื่อเราตอบปฏิเสธเห็นไหมเราเริ่มคาดหวังแล้วแต่ความเป็นจริงเราจะคาดหวังกับใครได้อ่ะสุดท้ายแล้วทุกๆุกคนมันต้องมีเสียใจเขารักอาจารยิ่งสักมากเขา,าก็ยิ่งเสียใจมากแต่การเสียใจนั้นเกี่ยวข้องอะไรกับเราไหมก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอาจารย์รยพูดว่าเขารักเรามาั้ยร้องไห้อ่อเดี๋ยวตอนแหลแล้ว เพราะว่าเพื like Eat, Alright, voila, andan, ่อนอยากเจอเราเพื่อนเขาก็บอกว่ายิงมานะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้เดี้ยงเข้าใจนะคะเวลาเดี้ยวไปไหนอะคนเขาก็แบบเขาก็สนุกกับเราอะเห็นว่ามันต่างคนต่างคาดหวังอาจจะยิ่งสักก็คาดหวังว่าเขาจะไม่เสียใจเขาว่าคาดหวังว่าจะยิ่งสักต้องไปใครคาดหวังคนนั้นย่อมทุกข์ใจเอองั้นก็ไม่คาดหวังแล้วกันไม่ต้องมาเชิญกูนะกูไม่ว่างไป เออหรืออะไรก็ได้ก็แบบเราก็เชิญได้ก็แบบว่าเออแต่เราไม่สะดวกเรามีกิจการงานต้องทำหลายอย่างก็อธิบายเขาก็ใจเขาจะเสียใจเป็นเรื่องของเขาแล้วเพราะว่าเราทําหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่แล้วเรามีภาระไงอาจารย์ยิ่งสักใช่ปะละ่ะในเมื่อเรามีภาระต้องรับผิดชอบมีคนที่ต้องดูแล ได้ออย่างหนึ่งนะอาจารย์เบียร์ฉันก็เป็นคนที่มีความรู้สึกว่าฉันเป็นคนที่แบบฉันสะเทือนใจง่ายดูเห็นฉันเหมือนฉันสับรองนะเหมือนฉันเป็นคนเก่งกาดกระปุ๊กระปาดตอะไรอย่างเงี้ยนะวางใจได้วางวาปล่อยวางได้แหละแต่จริงๆอนะเวลาฉันไปเจอเพื่อนเนี้ยฉันก็จะถามอ้าวเฮ้ยไอ้นั่นหยไปไหนว่าคราวที่แล้วมาปีที่แล้วกูยังเจอมึงเลย,แล,ยแล้วก็อ๋อตุยไปละฮะอย่างเงี้ยหนึ่งละอันที่สอง พอนั่งกินข้าวเออทำไมมือซีดลงผอมลงละ่ะอออกูไม่ค่อยสบายไม่ค่อยสบายมึงเป็นไรอ่ะอ่ะพอจะกินข้าวนะเขาก็หยิบกันไก่มาตัดอาหารนะฉันบอกอา้าวทำไมมึงต้องตัดแต้เขาก็ใช้ช้อนซ่อมก็บอกเขาระบบการย่อยไม่ดีแลวเสร็จแล้วเขาก็เปิดเปิดเสื้อดูเขาก็เอาถุงขับถ่ายมาไว้ตรงท้องก็บอกเขาเจาะมาปีละอะไรอย่างเงี้ยชือฉันมีความรู้สึกว่าฉันฉันสะเทือนใจอะ่ะ คือฉันฉันไม่อยากเห็นเพื่อนฉันเป็นแบบนี้แม้แต่หนึ่งคนฉันสวดมนต์ไหวพระให้กับคนทุกคนที่อยู่กับฉันแล้วฉันก็แบบอยากให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปทํางานค้าขาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุนะอะไรอย่างเงี้ยไม่มีศัตรูไม่มีเรื่องเราทะเลาะเบาะแวงไม่ทําอะไรให้ใครกินไม่ได้นอนไม่หลับขอให้ทุกคนเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขอะไรเงี้ยคือฉันอยากจะอวยพรทุกคนเดี๋ยวนี้นะเมื่อก่อนฉันจะอวยพรขอพรให้ตัวเองเหลือดิฉันไม่ขอเลย ฉันขอให้ครอบครัวขอให้พนักงานขอให้คนทูคนใช่ไหมว่าบางทีเวลาฉันนั่งอยู่นะฉันเดินเข้าไปที่โทรทัศน์ช่องเจ็ดอ่ะฉันบอกเลยนะขอให้งานที่ช่องเจ็ดเป็นที่ประจักษ์ขอให้งานของเราที่ทําวันนี้เป็นที่ช่วยเหลือกับผู้คนได้ขอให้ับขอให้การกระทําของเราทุกอย่างเป็นประโยชน์เดี๋ยวนี้ฉันจะอธิษฐานฉันจะไหว้พระฉันจะขอพรอะไร็ตับฉันจะขอให้คนอื่นหมดเลยคือพอไปถึงเวลาเราเห็นเพื่อนเราแบบนี้แล้วเราแบบกลับมานะอาจจะเบียฉัน ฉันสะเทือนใจอ่ะอืมนั่นแหละมันก็มันเป็นไปตามกรรมสัตว์โลกย่อมไปไปตามกรรมเราแก้อะไรไม่ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งนะบางทีนะ งานแต่งฉันก็ไม่ค่อยอยากไปเพราะฉันมีความสุขโอ้เขามีความสุขกูก็แก่ขนาดนี้แล้วกว่าจะแต่งตัวขับรถกลางคืนตาเตอก็ไม่ค่อยดีจะรบกวนในคนอื่นเขาไปส่งไปรับก็เป็นภาระคนอื่นก็ไม่ค่อยไปเอาเงินใส่ให้ไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยแกล้งทําลืมบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉันแก่แล้วอ,อย่างเงี้ยอันนี้นี่คือความคิดนะแต่ถ้าฉันจะไปฉันจะไปงานศพอาจจรย์เบียเพราะฉันมีความรู้สึกว่าถ้ารู้จักพ่อรู้จักแม่แล้วพ่อแม่เขาตายฉันจะไปเป็นกําลังใจให้ลูกๆเขา อะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วพอไปงานศพฉันก็ถูกค้อแค่อีกเมือให้มึงแก่ถนาน,นีแล้วมานั่งอยู่นอกศาลาฉันก็บออยู่นอกศาลาดีเ<ม>พราะอากาศมันดี<ม>เข้าไปนั่งในห้องแอร์ฉันก็ไม่เคยชอบอ่<ม>ข้อต่อไปฉันต้องถอดรองเท้าแล้วฉันเป็นคนชอบใส่รองเท้าหุ้มข้อฉันก้มๆ<ม>เงยๆเยดี๋ยวก็หัวทิ่มอยู่หน้าศาลาตายหา่าอยู่ตรงน,นั้นม <laughs> ันก็ไม่อยากถอดรองเท้าฉันก็นั่งข้างนอก <laughs> อ่เพราะตอนที่เราเป็นวัยรุ่นเราก็นั่งข้างหลัง พอเราเป็นผู้ใหญ่เขาก็เชิญไปนั่งข้างหน้าพอนัอ่งข้างหน้าฉันก็มองลงศพอ้าวข่าวต่อไปกูต้องขึ้นไปอยู่บนนั้นฉันก็ไม่อยากไปนั่งข้างหน้าอืมอือะไรอย่างเงี้ยอาจาร,รย์เบียร์ฉันอาจจะดูเป็นคนเยอะแยะตะแปะไปหมดนะฉันก็เลยลำบากใจต่อการไปไหนมาไหนอะ่ะอาจาร,รย์เบียร์ว่าฉันฉัน,ฉนควรบ,บําบัดเยียวยามันสุขภาพจิตชน,นะไม่ต้องบ,บ,บององงําบัดจะไม่ต้องไปแค่นั่งเองง่ายๆแค่นัไนก็ไม่ต้องไปก็ดีแล้ว เรา yeah, ว่าเราไม่เบื่อคนอื่นที่ตั้งชมอยู่เขาก็บอกว่าฉันเยอะจริงเนี่ยเขาพิมพ์กันใหญ่เลยก็เยอะจริงๆแต่เราเยอะเพื่อความสบายใจของเราเพื่อความสุขของเราไงเราจะไปทําเพื่อความสุขความสบายใจคนอื่นไม่ได้ังีไม่ได้เยอะสักหน่อยหนึ่งมันก็พอดีสมสมเนื้อสมน้ํากับความสวยความงามของคนแบบฉันใช่ไงมันพอดีสำหรับตัวคนเองไงแต่ว่ามันมันเยอะเกินไปสำหรับคนอื่นไง ก็มันคนแบบนี้เหมาะกับอยู่คนเดียวไม่มีไม,ม่ควรมีใครมาแวดล้อมรอบข้างควรจะแบบนอนแล้วตายคนเดียวจากโรกนี้ไปเลยเนี่อาจารย์แช่งฉันหรอควรจา, <c oughs> าอกบบอยู่คนเดียวมาแช่งฉันให้ฉันนอนหลับแล้วตายไปเลยคนเดียวไม่ได้แช่งก็ให้ยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริง <c oughs> แต่จะยิ่งสักความเป็นจริง <c oughs> ผมไม่ได้เยอะหรอกมา้าอันนี้ผมพูดแบบรีแอคหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่ฉันเป็นคนแบบนี้จริงๆฉันไม่ค่อยชอบไปไหนฉันบอกอาจะเบียร์ทำตรงนะฉันขี้เยี่ยวผิดที่ไม่ได้อันนี้อันที่ฉันแบบแย่มากฉันจะไปต่างประเทศเธอหนูฉันองโทรเช็คเครื่องบินนั้นโรงแรมนั้นเป็นยังไงมีสายชําระไหมถ้าไม่มีเนี่ยนะฉันอ้วนมากขาเขือฉันนั่งไม่ได้ส้มซึมหรือเปล่ากูไม่ไปนะส้มซึมกูนั่งขี้ไม่ออกนะหัวเข่าไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเบียร์ฉันเป็นคนต้องเช็คค่ะ ก็ไม่แปลกสามารถเช็คได้มันคือความเคยชินในการใช้ชีวิตของเราไม่ได้ผิดอะไรเลยจะยิ่งสักไปตรงนั้นได้ไมาไมนไม่ใช่การเรื่องเยอะแต่มาเป็นการเตรียมพร้อมเพื่อตัวเราเองทําได้ <c oughs> ไม่ใช่ไม่ได้และในที่ส,สุดอายุไม่ใช่น้อยแล้วไงอายุเยอะแล้วก็ต้องเตรียมความพร้อมเพื่อตัวเองแล้วทำไมอาจารย์ว่าฉันอายุเยอะล่ะไม่ได้ว่าเขาพูดตามความเป็นจริงว่าเราแก่แล้วก็ต้องเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วไปลบแล้วไปลบ แล้วไปล้มหัวฟาดพื้นลงชักพงชักโค้งหรือโพรงคอหานหัวอุดบุตรเข้าไปจะทายัางไงล่ะทีเนี้ยไม่ได้<ต>มันเป็นตาย<ห>อุจจาระจะยิ่งสักอะยิ่งสยงสยคือผู้เองบพราว่าอะไรบาไข้ตอนที่อะไรนะแผ่นดินไหวจะต้องรีบเอาเสื้อผ้ามาใส่ก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเจอความอุจจารของตัวเองไม่อยากให้ใครศพสภาพศพมาตายแบบแก้ผ้าแก้ผ่อนเราก็ต้องเตรียมตัวเองถูกต้องแล้วออแต่ฉันก็มีความรู้สึกว่าบางทีอ่ะฉันก็ไม่อยากบอกใครว่า เออทำไมไม่ไปงานเพื่อนเออฉันไม่อยากเห็นฉันไม่สบายใจอ่ะทำไมมึงไปงานศพมึงไม่ค่อยอยากไปนั่งข้างหน้าฉันก็ไม่ค่อยอยากไปบอกเขาว่าเนี่ยหนึ่งนะสองนะรองเท้ากูนะอะไรเงี้ยคือฉันก็ไม่อยากบอกเพียงแต่แค่ฉันไม่ขึ้นไปทุกคนก็มองว่าฉันดูประหลาดไงอาจารย์เบียอาจารย์เวลาไปงานศพอาจารย์ก็ไม่ขึ้นนะยกไว้เขาเชิญไปบรรยายถ้าบรรยายเนี่ยต้องขึ้นไงเพราะเราต้องพูดแต่ถ้าเวลาอาจารย์ตั้งแต่สมัยไหนนะตั้งแต่ยังไม่ฝึกปฏิบัติได้ซ้ำอาจารย์ไม่เคยขึ้นศาลาเพราะคนมันเยอะเราไม่ชอบคนเยอะ เออไช่ชฉันก็กวใช่ฉันก็ไม่ชอบขึ้นไปแล้วก็นั่งแบบนะและอีกอย่างหนึ่งอาจารย์นะตอนนี้อาจารย์มีอะไรเหรอคะไม่รู้เหมือนกันเขาเลี้ยวอะไรกันไม่รู้อาจารย์ผ่าขับรถฝ่าไฟแดงหรอกตำรวจไล่จับเหรอ <laughs> ไม่ใช่อยู่บนถนนใหญ่เอวาาฉันไม่รู้แหมฉันรู้ว่าฝ่าไฟแดงตำรวจไล่แอมบุลเล็ตตามมาอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยวันนี้เจอด่านนะตำรวจนี่ เรียกเรียกเรียกก่อนพอเวลาเปิดพบเห็นบอกว่าไปส่งอาจารย์ก็เห็นว่าอาจารย์ไหนผ่นมาดูเห็นอาจารย์เขาบอกว่าเปิดประตูให้หน่อยเปิดประตูให้หน่อยอย่าอย่านะอย่านมัสการอาจารย์ไจริงเหรอไปทุกด่านอาจารย์ลออทุกด่านตำรวจรู้จักอาจารย์ทุกดานเลยดีมากเลยเป็นเอฟซีทุกดานเลยใช่ของฉันนะไม่ต้องเปิดประตูไปเลยคนขับรถฉันเขาบอกว่ามาส่งอาจารย์อาจารย์ไหนอาจารยิ่งศักด์เออไปเลยเดี๋ยวเขาด่ากูรีบออกไปเลยเจอดี ของอาจารย์นี่เขาขออาจารย์เปิดรถทุกครั้งก็บอกเขาอยากเจออาจารย์ขอถ่ายรูปบ้างขอสวัสดีขอนมรสการแล้วเขาก็<ฆ>บอกหาอาจารย์นะแวะนมัสการอาจารย์แป๊บหนึ่งพระว่าหา,า<ต> <laughs> อาจารย์ยิ่งสัก,สกและรำมัสการ อาจจะย์อิสักว่านะบางทีการที่เขานับถืออาจารย์นะอาจาจะดูเหมือนถ้าไม่เข้าใจก็จะเหมือนว่าเรียนบง่งเรียนแบบอาจารย์ไม่ชีพระทําไมมาทาแบบนี้แต่ในความรู้สึกเราว่าทุกคนเขาบันเทิงแล้วเขาสบายใจมากกว่ากับการทําแบบนี้นะไม่ควรถือสาเนาะอาจารย์เบียร์ว่ามาใช่จริงๆไม่ควรถือสาบางคน,ม,นมันเรียกผิดเรียกถูกเป็นเรื่องปกติเขาไม่ได้ตั้งใจอย่างบางคนเนี่ยแบบลูกศิษย์อาจารย์อย่างเงี้ยรวยมากเลยนะแต่ก็เรียกอาจารย์แบบว่าเอาไปถวายท่านหน่อยอะไรเงี้ย คือต่ออยู่บางที่อยู่ต่อหน้าพระอย่างเงี้ยเอาไปถวายถ้าเอาไปปรกเกนท่านหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ของอาจารย์นิสสก็เรียกอาจารย์เบียร์นมัสการจุกขาอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เล่นไปทั่วใช่อันนี้เราอันนี้เราเข้าใจได้มันเป็นการเล่นกันทุกคนก็จะรับรู้มันก็ไม่ได้เป็นอะไรต่บางคนมันพูดจริงๆอาจารย์ก็ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งพูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าบางคนมันมีพูดจริงๆมันหลุดมันลืมมันคิดว่าเราเป็นพระอะไรอย่างเงี้ยมันชินไงค่ะแล้วนี่อาจารย์กำลังเดินทางไปไหนอะ กับกรุงเทพจะมาเพชรบุรีมาบรรยายพรุ่งนี้ไปใต้พรุ่งนี้ไปเนี่นนะพัทลุงไปตรังพรุ่งนี้ไปตรังพรุ่งนี้บินไปไปเพชรบุรีไปทําอะไรคะมาบรรยายจ้ะบรรยายบรรยายเสร็จแล้วกลังกับวุ่นวายเสือกถามไปชั่วยุ่งเรื่องชาวบ้านฉ่นกันเราจะบอกนึกว่าอาจารย์นึกว่าอาจารย์ไปกินขนมขนมมะแกงเมืองแพสโอ้ยไปมานะบากบั่นพยายามมาขนาดนั้นแต่ในความเป็นจริงนะคะไปทํางานอ่ะ ก็รู้อยู่แล้วเมืองเพชรก็ขนมหวานอร่อยไม่เคยคิดเลอจะหิ้วเฮ่อมาฝากคนนู้นคนนี้ไม่ฝากก็ถ้าฝากกับอกก็ล่มจมพอดีชิบหายพอดีชีวิตเนี่ยถ้าฝากกับหมวกที่ทุกคนต้องรู้จักวิธีการง่ายๆคือส่งน้าพริกไปจากแดกชีวิตแดกแต่น้ำพริกพอแล้วไม่ต้องไปแดกอย่างอื่นของอ้วนของหวานแม่ทำยอำพริกพอยังดีไม่ต้องอาจจะกินอะไรเยอะแยะตัวตูดจะไปกระลำบังอยู่แล้ว วายอาจารย์อาจารย์ไปว่าแพรลี่ว่าคนนู้นคนนี้ก็ทําไมคะได้ว่าแพรลี่วันนั้นเห็นคลิปอาจารย์ยิ่งสักอยู่นะรถช้างข้างอ่ะที่มันติดอ่ะที่ช่องเกดอ่ะรถช่างข้างมันติดชิมเข้าไม่ได้แล้วเปิดประตูขึ้นรถตัวเองไม่ได้เห็นชิปอยู่นะแล้วก็อาจารย์ยิ่งสักเห็นหลังนี่ตูดหรือโพลเนี่ยถามที่จริงจะขึ้นรถตัวเองไม่ได้เนี่ยอ, <จะ S 1> อาจารย์จะเอาทองหยดทองหยอดอีก อาจารย์ยิ่งศักก์ก็ไม่ได้เกิดมานะก็อยากตัวใหญ่โอตูวเป็นโอง่งนะ้ำมังกรแบบนั้นฉันก็อยากจะเพรียวหลอ่อสูงยาวชรูดแบบอาจารย์บเบียร์แต่ที่เกิดมาฉันมีมีรูปเขาเรียกอะไรนะมีมีทรัพย์สมบัติไม่ใช่ทรัพย์สมบัติมนุษย์สมบัติติดตัวูสมบัติเออรูปสมบัติเป็นแค่นี้ปู่ย่าตาใหญ่ให้มาเดินก็ต้องหลับอะค่ะ เด็กก็อยากขุนดีซิกแพ็กมีมาสโซ่อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ทำไม่ได้แล้อย่างนี้นตอนที่ค่ะอาจารย์ยิ่งศักดิ์เดี๋ยวอาจารย์จะไปช่วยคุณแพรลี่ขายทุเรียนนะวันที่สิบเจ็ดไปด้วยกันหรือเปล่าอเออฉันฉันไม่ได้ไ<อ>ฉันไม่ได้มามาคุยข่มนะยะเออฉันเพิ่งได้ทุเรียนมาสองลูกเบลเลอร์เลยคุณแพรลี่เขาส่งมาให้โอ้เดี๋ยวอาจารย์ได้เป็นขเข่งเฉพาะจะไปเจอเขาที่บ้านเลย S <S <S ฉันไม่เข้าใจนะทำไม,ไมเวลาพูดอะไรจะต้องเกยทับกันไปเกยทับกันมาเธอเ<ม>ฉันไม่ได้ก็เกยก่อนอมไม่ฉันจะรอให้ทุเรียนมันสุกตอนนี้มีกลิ่นจางๆแล้วประเดี๋ยวฉันจะแกะออกมาทําเนื้อเค้กทุเรียนโอ้น่ากินเทียวเค้กคิดว่าเค้กหรอไม่ฉันมีเค้กทุเรียนเลยเนื้อละเอียดยิบเลยใส่ทุเรียนใส่อะไรเงี้ยเพราะว่าปกติขายดีคนจีนซื้อไปกินเมืองจีนเยอะมากกาจมเบียแต่ตอนนี้สันจะบอกว่า ฉันจะลองใช้ทุเรียนของแพรรี่ที่เขาส่งมาให้เพราะฉันต้องไปซื้อประจํานะแล้วก็ไปไปซื้อที่ห้องเย็นน่ะที่ตลาดไทยอะทุเรียนก็ราคาแพงพอสมควรนะแล้วบางทีบางช่วงก็มันแบบปลายฤดูต้นฤดูหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะราคาโดดมากแล้วฉันขนมจะขึ้นราคาไม่ได้จเบียเข้าใจใช่ไหมข้า,าเาใจทุเรียนของแพรรี่ใช้ได้แล้วก็มีเยอะอย่างเงี้ยเออ ตูแตกหน่อยหนึ่งเปลือกกระเทาะหน่อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือสเปคเขาอาจจะแบบพูน่รี่ไปหน่อยอะไรเงี้ยทรงไม่สวยเขาอาจจะคัดมาขายชั้นราคาถูกหน่อยฉันจะได้ทําเค้กได้มีกาําไรเงียเพราะขนมของฉันราคามันไม่ได้ขึ้นไข่ก็ขึ้นนมก็ขึ้นน้ำลาบากตอนนี้อาจารย์เศรษฐกิจเป็นไรก็ไม่รู้ใช่เหมือนอาจารย์เหมือนอาจารย์เหมือนกันของอาจารย์นี่นำพรกก็แบบ ทุกอย่างก็คือขึ้นหมดแล้วจะไม่เคยขึ้นเลยค่าจีพงจีพีอะไรขยับหมดแล้วเราขายมาราคานี้ตั้งแต่แรกไม่เคยขยับเลยก็อยู่ยากเกันแม่พอขยับห้าบาทเราก็ไม่สบายใจแล้วขยับหน่อยเขาก็ไม่ซื้อกันน่ะเราก็ไม่ได้ขอมาผลิตมาเราก็อยากจะขายให้คนกินใหม่ๆเราก็ไม่อยากเอามาเก็บมาดองไว้ใช่ใช่นี่แหละการโอระหัวขก็ไปเดี๋ยวฉันเอาขนมเค้กไปให้แพรรี่เขาชิมแล้วถ้าแพรรี่เขาบอกอร่อยฉันก็ อาจจะขายดีขึ้นเอามาให้อาจารย์ด้วยนะอ๋อได้เดี๋ยวฉันส่งเค้กทุเรียนไปให้อาจารย์เบียนะเป็นทุเรียนเป็นทุเรียนที่ได้จากสวนแพรี่เดี๋ยวไปรีวิวให้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อาจารย์ยิ่ส,ส่งเดี๋ยวอาจารย์ก็ส่งน้ำพริกมาก็ได้เดี๋ยวฉันเอาน้ำพริกมาใส่ในขนมเค้กเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปช่วยเดี๋ยววันไหนลองหาวันเวลาตรงกันนะเดี๋ยวจะไปช่วยขายเค้ก อุ้ยแล้วฉันไปทำฉันไปทำไอ้นั่นได้ไหมไปทำข้าวเหนียวมูน้ำกะทิทุเรียนที่บ้านแพรลีได้วันที่สิบเจ็ดไปด้วยกันไหมล่ะสิบเจ็ดวันอะไรอาจารย์อังคารพุธเออสิบเจ็ดวันอะไรเดี๋ยวดูก่อนเพราะว่านัดกับคุณแพรลี่เวลาวันที่สิบเจ็ดอาจารย์เตรียมจองเครื่องเจเลยจองอะไรนะสิบเจ็ดวันเสาร์สิบเจ็ดวันเสาร์สิบเจ็ดนี้เหรอจองโรงแรมไปหมดแล้วอุ้ยอาจารย์เบียร์เธอจะชวนฉันไปนอนโรงแรมเดียวกับเธอเหรอไม่ได้ ยังไม่ได้ชวนเลยจ้าอ,อ,อาจารย์บอกอาจารย์จองโรงแรมตกใจไม่เอาสินี่คนที่ชวนตกใจได้อยู่นี่จ้าเพราะยังไม่ได้ชวนเลยจ้า <laughs> โอ้ไม่ไมเฉยไม่เอาเช็ตกใจอ่ะ <laughs> ไม่เอาสิตกลงอาจารย <laughs> ์จะชวนเช็ไปพักโรงแรมเดียวกันหรอ <laughs> โอปโรงแรมดีกว่าดูทรงแล้วน่าจะไม่ไม่ควรมาอยู่โรงแรมเดียวกันจ้ะ <laughs> อุ้ยตาอาจารย์เป็นคนสนุกแต่คนตลกนะคะสิบเจ็ดสิบเจ็ดถ้าเจอกันได้ดีมากมันจะสนุกมากเลยนะไปแล้วอาจารย์ยิ่สักก็ไปทำข้าวเหนียวทุเรียนดีเลยไปทําแล้วเอาพุดเค้กไปวางเลยก็ได้นะเออนะวันนั้นก็อาจารย์ยักก็เปิดแตะก้าตัวเองถ้าไม่แน่ใจว่าสิบเจ็ดฉันติดอะไรไหมแล้วบ้านแพร่ี่เขาอยู่อยู่จังหวัดอะไรอ่ะมีเครื่องบินแล้วบ้านแพร่กคุงเี้ จันทบุรีนะคุณแพรี่ใช่เจันทบุรีมีเครื่องบินด้วยเหรอมสนามบินไหมอาจจะก็ไม่รู้เหมือนกันจันทบุรีมีสนามบินไหมเลยระยอง่มีไม่มีไม่มีไม่เลยระยองน้าขับรถสามชั่วโมงกว่าแน่ใช่โอ้แต่ฉันนอนตอนเช้าฉันต้องออกตั้งแต่ตีห้าสิไม่ไม่ไลฟ์สดทุ่มหนึ่งห้ไลฟ์สดทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งวันที่สิบเจ็ดแสดงว่าฉันก็ต้องนอนแล้วกลับสิบแปด ใช่ใช่ถูกต้องาจารจะก็นอนเหมือนกันนอนวันที่สิบแปดเอ้ยนอนวันที่สิบเจ็ดคืนแล้วก็วันรุ่ลงขึ้นสิบแปดกลับบ้านเหรอฉันไม่รู้จะดูแลตัวเองได้ไหมฉันไปนอนต่างจังหวัดแบบนั้นน่ะโอ้ยมีคนมานอนโรงแรมเดียวกับอาจารย์ก็ได้มีคนดูแลเยอะแยะเดี๋ยวฉันคงต้องหาคนฉันกลัวเดี๋ยวคนเขาเห็นฉันสวยเขาจะมาเข้าหาบ่อยๆเดี๋ยวดูแลตัวเองลําบากไม่มีใครเห็นแบบนั้นอาจะรับประกันได้ไม่มีโอ้ย ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นเขาะจะมาที่ช<ข>ิงซัพย์มากกว่าเขาไม่มาที่ช<ข>ิงความสวยหรอกเอคอุณค้า,าจ,จะแบบรูปมีรูปเป็นรั์อะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะอยากมาเจอตัวจริงสวยจังอะไรอย่างเงี้ยาจะยิ่งศัพ์มีรูปเป็นทรัพย์กับมีรูปเป็นศพมันใกล้เคียงกันมากเลยนะอ๋อหล้วนี่ขอเป็นซับขยันศพดา่าโอเค นั่นเดี๋ยวฉันคงต้องรีบตอบอาจารย์แล้วล่ะว่าถ้าสิบเจ็ดไปได้ฉันจะไปจะว่าแต่ว่าแพรรี่เขาอาจจะไม่ได้ยินดีที่จะให้ฉันไปด้วยนะโอ้ยคุณแพรี่เขายินดีเขาอาจจะอ,อยากขายของสองต่อสองกับอาจารย์เบียร์หรือเปล่าไม่แฟนเขาอยู่ด้วยอา้าวพิธีศึกแล้วหรอสึกแล้วสึกแล้ว,ลว,ลวเขาอยู่ในการเขาขายของตอนนี้เขาขายของกันฉ่ำเลยวันที่อ,อาจารย์ไปนี่เขาก็เลือกวันที่แฟนเขาอยู่ด้วย จะได้ช่วยกันขายใช่แล้วก็ไปช่วยกันขายเลยลุมกันเลยทุเรียนด้วยน้ำพริกด้วยพุทเ้สด้วยเอาให้เละเทะไปเลยวันนั้นอ่ะไม่เอาเละเทะไปทาเอาให้มันขายได้สิคบโอ้มันต้องขายดีนะมันจะเป็นมหากรรมเลยวันนั้นอ่ะจริงๆเหรอเอาเงินเดี๋ยวฉันงเตัวดีๆเลยแต่มันกลับมันต้องไลายตอนกลางคืนทําไมต้องรลายมือมือค่ำค้ฉันฉันไม่เข้าใจอ่ะมันเป็นเวลาที่คนเนี่ย ื้อของเยอะที่สุดแล้วคนดูไลฟ์สดเยอะที่สุดเพราะเขาเขาว่างจากการทํางานแล้วเวลาอื่นเขาก็ยังทํางานกันอยู่ไง<อ>เขาก็จะได้นั่งดูเต็มที่<อ>ทุกคนก็จะได้รีบกดรีบกดรีบโอนรีบอะไรกันยายเราก็จะได้ยอดขายดีเดี๋ยวฉันต้องเช็คดูก่อนนะเพราะปกติตอนเย็นน่ะฉันจะไม่ค่อยอยากไปไหนอ่ะ ก็เราก็อยู่ที่นี่สักวันหนึ่งตัดตัวเองสักวันหนึ่งเราจะได้แบบเอไอ,ไ,อ,ไ,ปอไ,ไปสร้างอะไรขายของดีๆไปทําคอนเ<ำ>ทน <ำ S 2> ต์อะไรไปสร้างกัานอะไรอาดนฉันฉันไม่ได้กินน้ำาะงุนฉันกลัวไปลงแดงและอารวาสอยู่แถวนั้นน่ะกินได้กินได้เลยจ้าอย่าจะกินก็กินเอาแก้วอะไรแบบชึบๆปากใส่หน่อยก็ได้แล้วก็ยืนกระดกไปละแหละวอยอาจารย์ไม่ว่าฉันแน่นะไม่ว่าก็กินไปสิใครจะว่าอะไรอาจารย์ไม่ใช่ปราชญ์ปราชญ์อะไรกัน ช่องแดงหลายคนนะบางคนเขาสัมภาษณ์อาจารย์เขาว่ากินนะเหออายจช่วยทึบๆพอเรากรึบหน่อยเนี่ยก็โถนฟาดปากล้าฉันก็แย่ต่อหน้าผู้คนถ้ายังมีสติได้ไม่มีใครเขาว่าจะยิ่งสักหรอกไม่ใช่ไปทำตัวแก้ผ้าล่อนจ้อนเดินแก้ผ้าแก้ผ่อนมันไม่มีใครเาจะทำแบบนั้นสิฉันไม่ขนาดนั้นหรอกเราไม่ทำก็ดีไงมันก็รอดไปไงก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรก็จะดื่มมันก็ดื่มไปมันเป็นเรื่องของเรา อายุ75นะคะแต่ว่าฉันยังดูแลตัวเองได้สติสเติร์ยังดีฉันไม่ถึงขนาดแก้ผ้าหรอกค่ะเห็นไหมเพราะฉะนั้น77ต้องมาเป็นโอกาสดีที่นานๆที่เราจะมาเจอกันทั้งสคนรวมกันเราเคยเจอแต่ในจอแต่เราไม่เคยไปอยู่รวมกัน3คนเลยสักครั้งหนึ่งเลยนะจะยิ่งสกักเราขึ้นไลฟ์ส,สดกันมากีา่ครั้งแล้วอเดนจะพยายามเช็คดูเดี๋ยวไม่แน่ใจไง เพราะว่าตอนนี้อ่ะเดือนหน้าก็มีวันหยุดเดือนนี้ก็หยุดเยอะแยะเดือนต้องกินเวลาวันเสาร์ไปทํางานหลายเสาร์แล้วจนกระทั่งเดือนชดเชยก็ไม่หมดอ่ะอีกเสาร์หนึ่งแล้วก็ไปชดเชยให้หมดมาดูกันก็มีชายทะเลไม้มีชายทะเลไหมที่จังหวัดจันทร์อ่ะจันมีบรตรัททะเลปะมีอ้าฉันจะได้เตรียมชุดว่ายน้ําไปด้วยเออ เออเชฟเอไปถ่ายแบบที่โน่นใส่บิกินี่ไหนไหนก็ไปแล้วก็เก็บภาพทำคอนเทนต์ก็ดีนะดีดีดีเออเห็นด้วยแต่ไม่ไปด้วยนะแค่นั้นเองเห็นด้วยแต่ไม่ไปด้วยคอาจารย์อาจารย์ไม่ไปใส่ชุดไยน้ำสวิมมิงกับเราล่ะโอ้ยจะไปใส่ยังไงสภาพสภาพดีให้ไปใส่จะไปใส่ชุดเนี่ยนะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฉันลองดูแล้วฉันจะรีบตอบแล้วกันว่าเราไปด้วยได้ต้องไปให้ได้นะอาจารย์ยิ่งศักดิ์มีไม่มีมใ, <น S 1> ใคร<ด>ขับรถให้รีบบอกเลยไปรถคันเดียวกันก็ได้ไปรถคันเดียวกันได้ไงโอ้ตายละไม่ไหวไหมคะนั่งไปเสร็จแล้วอาจารย์ก็ร้ายไปพูดตลอดฉันคงหนวกหูนอนไม่หลับแบบไม่ไหวถ้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไปก็ไม่ร้ายก็นั่งอยู่เฉยๆนั่งสมาธิอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็นอไปเลยนั่งสมาธิ ใช่แล้วก็นั่งสงบได้ไม่ได้จะก็อ่านพระไตรปิฎกก็ได้ปกติเน,นั่งนานมากไม่ได้น้ําลายบูดปากเน่านี่ต้องบอกนะ่ะนุกจะพูดหรือไม่พูดเดี๋ยตอนแรกบอกโดนหูที <c oughs> นี้มันจะพูดดกแล้วท่านกจะอะไรกันแน่เอเนี่ยฮะอ๋อโอเคเดี๋ยวชั้นจะรีดตอบละกันนะคะได้เลยจะยิ่งสักไ,ไ, <ป S 1> ได้อาจารย์ดูแลดูแลรักษาสุขภาพเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยนะคะนี่หมีหมีกับแหลมนี่ป่วยโควิดทั้งคู่เลยนะ วายเหรอใช่เนี่ยอาจจะต้องแบบอาหารที่ใหม่คืนมามาช่วยงานเนี่ยเพราะว่ามีกะแหลมงทั้งคู่ไปทั้งคู่เลยฉันก็เริ่มจะไม่ค่อยดีแล้วอยากจะไปก็มาเชียวไม่ก่อนก่อนที่จำได้ไม่ไลฟ์ข่าวก่อนนั่นฉันดีขึ้นไปแทบหนึ่งพอไปเจอฝนที่เชียงใหม่อ่ะไม่กี่วันมันเนี้ยฉันเปียกเป็นลูกหมาตกน้ําอยู่กลางสวนน่ะเพราะตอนนี้ยิ่งจะยึดสักร่มไปอยู่ที่สวน S <S เรียนก็ทำไปปลูกมะยงชิดปลูกมาม่วงปลูกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแก่จะได้เก็บส็แล้วก็มานั่งวางขาอยู่ข้างถนนอะไรอย่างเงี้ยที่ดินแถวบ้านอาจารย์ยิ่งศักยังมีเหลืออยู่มาใกล้ๆก,กันอย่างนงี้ยที่แบบเป็นที่แบบสักประมาณห้าสิบไร่ยังมีอยู่ไหมอาจารย์เียนจะทําอะไรสถานปฏิบัติธรรมเหรอทาําวัดใช่อยากจะหาที่ปฏิบัติสักที่หนึ่งเอาไหมเดี๋ยวฉันถามให้เพื่อคนเขาจิต็นกูศนที่ดินเขามีกันเยอะแยะไปหมด เพราะว่าเชียงใหม่นี่แบบมันก็ดีนะวิเวกเด็กเล่นตามป่าตามเขานี่คือต้นไม้ใบหญ้าคือดีมากเหมาะกับการทำวัดป่ามันสงบมันสงอาจารย์เอออยู่ใกล้จารยิ่งศักดิ์เลยนะเพื่อเพื่อจารยิ่งศักดิ์จะได้ทํากับคงกับข้าวมาให้ถวายไงใายไปถวายฉันต้องไปทาโรงครัวเดี๋ยวสร้างกุติไว้จารยิ่งศักดิ์อยู่หลังหนึ่งเนียเวลาบ้านปลายชี้มาภาวนากุติใช่กุติไม่ต้องไปบวชหมายถึงว่ากุติพักนะ ที่พักจะเรียกทไม่อยู่มันจะเรียกกุติได้ไงคะได้ก็กุติที่พักสำหรับผู้ปฏิบัติไงเขาก็เรียกกุติเหมือนกันไม่ไรหรอกพดินสมัถรฐานไม่มักใหญ่ไฟสูงใต้ถุนเรือนตรงไหนดิ้นก็นอนขดได้ค่ะแหมยังมีปัญหาเรื่องที่ขี้ที่เยยวอยู่เลยต้มถ่ตายละแหมยังมีปัญหาเรื่องการหลับการนอนกับคนนู้นไม่ได้นอนกับคนนี้ไม่ได้ใม่นนอนได้ตายล้ว เดียนว่ามีคนเดียวที่เดียนพูดไม่ทันจริงๆเลยในปตตปีไทยจาย์เบียค่ะนะโอเคค่ะจาย์เบียทจะแข็งนะเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วดูแลสุขภาพด้วยจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า